เอออืม เออ โอ้ เอ๊ะ อืม เอ่อต้องหาอะไรอ่านสักหน่อยละฮะ โอ้เออ เออ เออ เออลิซ่า เอ้ย ตื่นได้แล้วลิซ่า
ไม่
โอ้ย
อ๋อ
เอ้ย ลืมตาสิ
อ๋อ
เห็นตั๋วนี่ไหม
ฉันต้องเก็บของก่อน โอเคเริ่มกันเลย อ่าฮะอ่าฮะอันนี้ด้วยอ่าฮะ อืม เออชุดไหนด
อื
ี
มโอ้ย
อื
โอ้
ม
เออ
อืม
เออเออ
อืม
ดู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 เออ
โอ้ที่รักดูสิ
เออ
ชุดนี้หรือนี่ดี
เออทั้งคู่เลย
ฮะเดี๋ยว
เออ เฮ้ย
ดูสิ อ่า
ฮะ โอ้
อืม
เฮ้ย
นั่นนานา
เออ
นั่นนานาเฮ้ยอันไหนดี
เออ อันนี้ละกัน
ฮะโอเค
เอ
นั่นนานา
อ
นั่นนานานา
เออเออ เออ โอ้ โอ้ เออ เออเออ
ฮีโร่เราต้องเก็บไดร์เป่าผมด้วย
เออ ไม่ มันใส่ไม่ได้
เอาจริงเหรอทำไมล่ะ เห็นไหมยังเปิดได้อยู
เออ เอ่อ
แค่นี้ กล้วยกล้วย เออเออ โอ้ฉันทำอะไรลงไป
เออโอ้
เออ เออ
โอ้ไม่นะเออ
เป็นอะไรเอง
ผมต้องเข้าห้องน้ำ
เราไม่มีเวลาแล้ว
เออ
ไปเร็ว
เออเออ เออ เฮ้ย เออโอ้ย เออ
ไปกันที่รัก อ๋อวันหยุดของเราจะต้องสุดยอดแน่ โอ้ขอร้องล่ะขยับหน่อย
เออ เออเออ เออให้ตายสิเออเออ
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก เย้
เออ โอ้พระเจ้า
เออเออเออ
เออ
เออ ฮะ
อืมผมขอจัดการได้ไหม
ได้ค่ะ
เออเออเออเอ
โอ้ อืม
อเออ
อืม
เออ
อืม
บิงโก
เออ อ่า
เสร็จแล้ว
อืม
เฮ้ย
อ่า
ผมต้องเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่ได้ ไปกันเถอะ
เออ
ฉันอยากถ่ายรูป
เออ
คุณไม่ฟังฉันเลย
เอ ย ฮะ
เอาไป
เอ้ย
โอ้แบบนี้
เออ
ขอดูหน่อย
เออ
หืม
โอ้ไหนที่สุดเออ
อ่า อ่าอืมอืม อืม อืม อืมอืม โอ้ฉันชอบรูปนี้ เออฮะ อะไร อ้า พีโร่พีโร่ เออ ออกมาเร็วเออ
เออเสร็จแล้วช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเออ เออ
เออ เออ
เออ
ในที่สุดฉันก็จะได้ไปพักร้อน แต่ปัญหาเดียวคือ โอ้ อาฮ่า เรียบร้อยแล้ว และตั๋ว ได้เวลาไป ฮะ เออ เอาล่ะ ฉันจะแสดงให้เห็นว่าใครใหญ่อ๋อ ฮ่า ฮะแชมป์อยู่นี่แล้ว ฮะ โอ้ อ่ะฉันรู้แล้ว ฉันจะหยิบทั้งหมดนี้อีกครั้งอ่ะฮะ นี่ และตอนนี้อ่ะฮะ นี่ด้วย อ่าเรียบร้อย
ได้เวลาไปสนามบิน ฉันจะแพ็คกระเป๋า แล้วก็พร้อมแล้ว รู้สึกตื่นเต้นมาก หืม อยู่ไหน ฮะ
โอ้
โอ้
ว่าไงลิซ่า
ว้าว โอ้ ไง
กระเป๋าเธออยู่ไหน
ลืมไปเถอะทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ในนี้แล้ว
จริงเหรอ อืม โอ้
มาทีน่าเร็วเข้า ฉันฝันอยากเห็นมหาสมุทรมานานแล้ว
เออทำไมเธอร่าเริงจัง
โอ้ดูสิห้องเราน่าอยู่จัง
โอ้ ฉัน โอ้ ฉันไม่มีโชคซะแล้วโอ้
ไม่ต้องห่วงหรอกมองไปรอบๆสิ
เธอพูดถูก เอ
เออ
อ
ทำไมเราเอาแต่นอนไม่ทำอะไรเลยล่ะ
ดูสิที่นี่สวยมากเลยไปเล่นน้ำกันเถอะหรือจะนอนอาบแดดก็ได้
ได้แต่เดี๋ยวก่อน ฉันออกไปแบบนี้ไม่ได้ เราจะทำยังไงดี
อืม มันน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไง
เออ
รอฉันนะใช้เวลาไม่นานหรอก
เยี่ยมมากฉันจะงีบ ไม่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  ไม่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 
บอกแล้วว่าไม่นานลิซ่า
เอ่อเช้าแล้วเหรอ
ไม่ใช่ถึงเวลาโกนขนขาแล้ว
ใครต้องโกนล่ะฉันมีวิธีดีกว่าเตรียมพบกับความมหัศจรรย์ ตอนนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุด โอ้ย
เออฮะโอ้
อ่า ดูสิไม่เหลือขนแม้แต่เส้นเดียว และตอนนี้เจลว่านหางจระเข้ ไม่ต้องใช้เยอะ ดูฉันนะ หนึ่ง สอง สาม แทนแทนแทน
ชอบหมวกฉันไหมของใหม่เลยนะ
โอ้สวยจัง
ขอบใจ
แต่ฉันมีวิธีอื่น ฉันดูมาจากอินเทอร์เน็ตใส่สบายดี ฉันเอานี้มาใช้ได้ อ่ะฮ่าต้องใช้นี่ กาวนิดหน่อย แทนแทนหมวกใบสวยของฉันพร้อมแล้ว ดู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 
โอ้ว้าวดูผู้หญิงคนนั้นสิไหนหรอ
ดูดู
ฮะเออ <laughs> ไปถ่ายเซลฟี่กับเธอกันเถอะ เออขอโทษนะเราขอถ่ายรูปกับคุณได้ไหมอ่ะ
แน่นอน
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะ พูดชีส เออมือฉันสั่นเกินไปอ่ะ เออ
ไม่ต้องห่วงฉันรู้ว่าต้องทำไง เอาละนะ ยิ้มนะ
เออ ฮึบ ขอบคุณแล้วเจอกันนะขอบคุณนะแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
ดูยาคนประหลาดนี่สิ
ทุกอย่างโอเคไหม
โอเค ไปกันเลย
อืม นี่มันยอมรับไม่ได้ นกนางนวลพวกนี้ทำไมมันไม่ไปอยู่ทางเหนือกันนะ อืม นกนางนวลงี่เง่างี่เง่า
เหมือนฝันเลย
ตรงนี้เหมาะกับการนอนอาบแดด เออสวรรค์ ฮ่า
ได้เวลาใช้ทักษะการก่อสร้างแล้ว ฮิฮิ ฉันได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว
อันนี้ตรงนี้ เออ อี ฮะ
ไกลเสร็จแล้ว แข็งแกร่งและพึ่งตัวเองได้
ดูดีมาก อีทรายเต็มปากไปหมด
และตอนนี้ก็พักผ่อนกัน ฮ่า เอาล่ะถึงเวลาแพ็คของที่มีประโยชน์ของฉันแล้ว เสร็จแล้ว ขอบคุณที่เป็นตัวช่วยให้ฉัน ดีเหมือนใหม่ ทีน่าฉันพร้อมแล้ว
เออ
หา
เจอแล้ว เอ้ย ฉันจะใส่ได้ยังไง อ๋อ
ฉันช่วยเอง อืม
เออ
เออ เอ๊ะได้เวลาไปแล้ว เวอ
เอออีกแล้วเหรอ ตอนนี้ฉันควรทำอะไรดีอะ
ไม่ต้องห่วง ลิซ่าจะช่วยเธอเอง เทนเทนเทน
เฮ้ย
เออทำไมหนักจัง
สวัสดีครับ ขอพาสปอร์ตด้วยครับ
ดีค่ะ สักครู่นะ หืม อยู่ไหนนะ
โอ้ว้าว
เอ่มลิซ่า
เดี๋ยวพีโร่ฉันยุ่งอยู่อะ
เออแต่ลิซ่าพาสปอร์ตเราน่ะ
ฉันรู้ ฉันกำลังหาอยู่นี่ไง
เอ่อลองดูนี่สิ
อย่าเพิ่งยุ่ง ฉันกำลังหาอยู
เออ
่
<laughs> มันไม่น่าใช่ปัญหานะ
เออ เฮ้อุ๊ย
<laughs>
เอาเถอะ
เออ
นี่ค่ะ เจอแล้ว
ผ่านได้ครับ
วางกระเป๋าบนสายพานเลยครับ
โอเคครับ
คุณด้วยครับ
เอ่มพีโร่
เรียบร้อย
ช่วยฉันหน่อยสิเออ ฮู้ หวังว่าทุกอย่างจะโอเคนะ
อืม
เอ๋
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้โปรดขอให้ทุกอย่างโอเคเถอะ
ฮะ ฉันควรตรวจสอบให้ดีกว่านี้นะเนี่ย อืมแปรงสีฟันหูฟังปืนงั้นเหรออ๋อฉันต้องหยุดเธอแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เปิดกระเป๋าเดินทางเดี๋ยวนี้
โอเคโอเค เป็นเพราะกล้วยหรอ
ฮะไม่ใช่
งั้นหรือเป็นของฝากบูมเบอแรง
ฮะไม่ใช่เหมือนกัน
แล้วอะไรล่ะ
อืม
นี่หรอ
เอออย่ายิงนะ
ไม่ไม่ไม่ยิง
ฮะ
แล้วมีปัญหาอะไรกับไดร์เป่าหรออุ๊ย มันเหมือนปืนสินะ
โอเคคุณไปได้
ฮู้ ขอบคุณ
ในที่สุด
เอ๋
อะไร
เฮ้อไปกันเถอะ
อืม
เป็นอะไร
ฉันแค่ตื่นเต้นน่ะ
มันจะช่วยเธอจัดการกับความตื่นเต้น นี่หายใจในถุงนี้
ฮะ เอ๊ะเครื่องกำลังขึ้นเหรอเออ เออ เออ
ฮีโร่ใจเย็นเรากำลังบินอยู่ดูสิ
เออ เออ
<laughs> โอ้ว้าวดูนั่นสิ เธอจะไม่รอดแน่ถ้ายังไม่หยุดเดี๋ยวนี้
โทษทีโทษที
อันนี้ก็
เอ๊ะ
อันนั้นก็
เออต้องเข้าห้องน้ำ โอ้ไม่นะ ทนไว้พี่โร่เข้มแข็งไว้ เออเย่
โอ้ย นี่คุณ
ฉันต้องกดจริงเหรอ ถ้าฉันกดฉันจะถูกดูดเข้าไปแน่ๆเลยจากนั้นฉันก็จะตกเครื่องบินน่ะ ไม่เอานะนายทำได้ เออ เออเกือบไปแล้วเชียว เออ
คุณมาทำอะไรที่นี่
เออแค่มาพักนะครับ
เป็นอะไรไหมเกือบถึงแล้ว อ่าเห็นไหมถึงเวลาคาดเข็มขัดแล้ว สวยจังเลย อ้า พี่รู้ดูสิฉันว่าเครื่องบินกำลังพังนะดูเองสิ
พูดจริงเหรอ
เห็นไหม โอ้โอ
โอ้โอ
อย่างแรกปีกข้างหนึ่งจะกระเด็นออก
และอีกข้างหนึ่ง
เครื่องบินจะพังกลางอากาศ
แต่เราก็จะร่วงลงไป
ลงไปในมหาสมุทรที่มีฉลาม
เออ
เออ
เออฮะ
ฮู้
อยู่บนพื้นแล้วไปกันเถอะลิซ่า อ่าเออเออ อะไรเนี่ย เออ